Google Gift มีลักษณะคล้ายสมาร์ทโฟน เนื่องจาก Google Gift ถูกพัฒนามาจากแอนดรอยด์ เพียงแต่ผู้ใช้ต้องควบคุมด้วยระบบเสียง ทดแทนการควบคุมในระบบสัมผัส Google Gift ยังมีลักษณะอื่น ๆ ที่คล้ายสมาร์ทโฟนในระบบแอนดรอยด์ คือ การถ่ายรูป ไวไฟ บลูทูธ หน่วยความจำ และอื่น ๆ Google Gift จะไม่มี สามจี หรือ สี่จี แต่ Google Gift จะใช้งานผ่าน ไวไฟ หรือบลูทูธ เพื่อยืมการใช้งานของ สามจี สี่จี จากสมาร์ทโฟนได้